เมื่อความอ้วนเข้าครอบงำ เบาหวานและความดันเริ่มครองอำนาจ เข้าบุกยึดร่างกายทุกภาคส่วน ทั้งแขนขาและหน้าท้อง เนิ่นนานที่เราอยู่อย่างผอมเพรียว ไขมันเริ่มสะสม กระทั่งเป็นที่มาแห่งสงคราม สงครามที่ทำลายล้างหุ่นเพรียวของเรา และหุ่นเพรียวนั้นก็สาบสูญไปสุดขอบจักรวาล เรากระจายกันทั่วกาแล็กซี่ ค้นหาวิธีการลดความอ้วน บ้างก็อดข้าว บ้างก็ดูดไขมัน บ้างก็ผ่าตัดกระเพาะอาหาร ก็ไม่มีวิธีใดที่จะลดน้ำหนักได้อย่างถาวร แต่แล้วเมื่อความหวังจวนดับสูญ ก็มีข่าวการค้นพบใหม่ นำพาเรามาพบกับตัวช่วยการลดความอ้วนแห่งมวลมนุษยชาติ ที่มีชื่อว่า รีออ